ทุกคนวิกฤตรถไฟฟ้า ผมติดดอยช่วยผมด้วย คนเตือนผมหลายคนแล้วแต่ผมก็ไม่จำบรรดาเต็นท์รถอื่นๆเขาก็ไม่รับซื้อรถไฟฟ้ากัน แต่ผมก็ดันทะลึ่งไปซื้อมา แล้วก็ติดดอยเทสลาสองคันนี้ผมติดดอยมานานแล้ว ใครอยากมาสอยผมลงจากดอย เสนอราคามาได้เลย ผมพร้อมขายทุกบาททุกสตางค์มาช่วยผมด้วยทุกคน
ผมดึงตัดดอยด้วยนะครับ
เทสลาโมเดล 3 2 คันนี้ผมตัดขาดทุน ราคาพิเศษแต่ผมให้เลยภายในสิ้นปีนี้ เอาส่วนลดสูงสุดไปเลยเป็นแสน หลายแสนเลยด้วย จากปกติผมก็ลดราคาหน้าป้ายอยู่แล้ว แต่ผมลดอีก ผมไม่ไหวแล้วกับรถไฟฟ้าเนี่ย ติดดอยทุกคน หมดกระแสรถไฟฟ้าแล้วหรือเปล่า หรือมันยังไม่หมด ใครที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย กระแสมันเอาแล้วเหรอ มันเริ่มขายไม่ดีแล้วทุกคน คันนี้ไมล์โคตรน้อยไมล์30,000ส่วนคันนี้ไมล์แค่20,000ได้ตัว long range ทั้งคู่เลยนะ คันนี้ไป 23 คันนี้ไป 21 ใครอยากได้รถไฟฟ้าล้ำที่สุด ต้องมาจัดเลยเทสลา ผมบอกเลยเทสลาปัญหาน้อยสุด แบรนด์แข็งแกร่งสุด ราคาก็แข็งด้วยนะ แต่ผมไม่ยอมอ่อนให้พวกคุณ อยากได้ good car ต้องซื้อ Good Man